ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ถึงป่า ใส่ใจไอ้หน่อยนะ หากินแกงหน่อไม้ มื้อนี้สิพามาใส่มองพี่น้อง มองสิบสองเซน ตัวนี้ไป มองสิบสองเซน เบิ่งสิมีปลาใหญ่ติดบ่ เสียงกบกับกุบกับกุบกับอยู่ ลองดู อุ้ย เลิกอยู่ตัวนี้ หวานสิบ่เลิกเลิกอยู่ตัวนี้เว้อ เกาะเสาเด้อพี่น้องนี่ เลิกเถอะว่า นี่มาซูนบ่ ถ้าเบิ่งแล้วพี่น้องบัดนี้ มันสิติดหรือบ่ติดผมได้ กางไปบ่ไกลปานใดครับ น้ำมันลึก ฮอดหั่น เบิ่งมันสิมีปลามาติดบ่ โปรดติดตามตอนต่อไป โปรดติดตามตอนต่อไป อ่ะถามพี่น้องบัดนี้ รอต่อไปคือการรอครับผมครับ อ่ะสิเป็นจังได๋ก็ติดตามกันไปเด้อพี่น้องบัดนี้เอาครับผมครับ